น้อย มื้อเช้านี่วันพระเอาไปวัด ขนมข้าวต้มอยู่วัดนั่นหลายหลาย ผู้ลังคนนั่นหอบเอาจนล้นกระบุงกระตา
น้อย ผู้ลางคนหั่นได้แนวกินแล้ว หอบใส่กระตาไว้ อันบอกหมู่เด้ อันมื้อนี้ฟ้าวเด้อบ่ได้ล้างถ้วยซอยเด้อมื้อนี้มีธุระด่วน
น้อย อันที่เขาบ่ล้างถ้วยล้างซ้ำนั่นเขาเฮ็ดเวียกแนวอื่น ไปวัดก็บ่แม่นว่าสิล้างแต่ถ้วยแต่ซ้ำ กู้สาดกู้เสื่อ ถูศาลาล้างห้องน้ำบ่คือเราผู้ลังคนจอบแต่เว้าแต่พื้นมุง
น้อย ผู้ลางคนนั่นเว้าอ้างเว้าอวดลูก โอ้ยอีหล่าข่อยไปเป็นหมออยู่สกลซื้อทองมาให้แม่เห็นบ่นี่เห็นบ่ อันบักอันใหญ่ข่อยก็เฮ็ด อันเป็นหมออยู่สกลอยู่อุดรพุ่นเพิ่นว่าเด้เว้าอ้างเฮาใส่มาหันทองอ่ะจักเป็นของแท้หรือของปลอม
น้อย ผู้ลังคนนั่นเห็นเฮาใส่ทองใส่หยองอิจฉาริษยา บัดนั้นน่ะไปวัดไปว่าจอบเว้าแต่พื้นมุงงึดหลาย
น้อย เบิดแนวเว้าก็เอาลูกเอาเต้าพื้นลูกพื้นเต้ามาเว้าไปเว้าเพิ่นไปเว้าอยู่วัดหือ น้อย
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 น้อย